ต่อไปค่ะ
ที่เขียนนะคะ
ที่เขียนต่อไปอีก
ที่เขียนใช่ไหมครับ
ค่ะงานเขียนของตัวเองอะค่ะพี่
เล่มนี้ครับ ชื่อมิใช่ความรักจากสวงสวรรค์
ที่มิใช่
อันนี้
อันนี้
ความรัก
ชื่อ
นามปากกา
จากสวงสวรรค์ค่ะ
ใช่
วรรณลักษณ์ปิยกมล
ชื่อ วรรณลักษณ์ปิยกมลเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นบทกวีใช่ไหมคะ
หนังสือนี้เป็นบทกวี
ค่ะ
มีทั้งโคลงมีทั้งกลอนแล้วก็มีทั้งกลอนทั้งคำเรียงความเรียง
อ
นี่เรามี
ความเรียง
ืม
SMS มาแล้วบอกชอบพี่ฮอนกับพี่ปุ้ยมากเลยครับจะติดตามทุกวันเลยนะครับจากราชเทวี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าติดตามพี่ฮอนก็ต้องเข้าไปใน Mblog ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs>
ค่ะแล้วก็เล่มต่อไปแล้วคะพี่
เล่มต่อไปนะครับ
เยอะจริงๆอ่ะ
เยอะมากเลยแล้ว
อัน
อืม
งานเขียนเขาหลากหลาย
นี้ก็จากภูผาถึงทะเลก็เป็นวรรณลักษณ์ปิยกมลครับเป็น
อันนี้ก็เป็นบทกวี
อืมค่ะ
อันนี้เป็นบทกวีเช่นเดียวกันอันนี้หอมกลิ่นแผ่นดินหนาวนะครับ
ค่ะ
เล่มนี้เป็น
เป็นสไตล์
ชื่อหวานแหววอ่ะ
เรื่องตอนเด็กๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องตอนเด็กๆ
เป็นเรื่องของ พี่เองตอน
เอาชีวิตตอน
ของ
เด็ก
เด็กๆมาเขียนเหรอคะพี่
ใช่ฮะชีวิตตอนเด็กๆเหมือนที่น้อง
อืม
ๆคุณว
คนแรกที่
ี
ค่ะที่เขาบอกว่าอยากเขียนอยากเป็นนักเขียนไหมค่ะเขาบอก
ไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าต้องเขียนนี่ ใช่
ค่ะ
อยากแต่คงเขียนเรื่องตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขียนในสิ่งที่เรารู้ก่อนดีที่สุด
อ
อุ๊ยมีคืนชมเราน่ารัก
ม
มีคนมาจากระยองก็มีจากประตูน้ำโอ้โหมากันเยอะเลยนะคะ
<laughs>
เพิ่งหายป่วยไม่ได้ดูมาหลายวันแล้วเพิ่งมาได้เปิดดูวันนี้พวกพี่ยังดูสดใสจากไหนคะเนี่ย เหมือนเดิมครับจากนกรังสิต
ค่ะ
ครองอะไรเนี่ย ไม่เห็นละค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นต่อเรื่องหนังสือของพี่โกศลค่ะ
ครับผม
หลากหลายแนวจริงๆพี่ นักเขียนแนว
คือ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเขียนอะไรไปบ้างนะ
มีวรรณกรรมเยาวชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮะใช่นี่เป็นวรรณกรรมเยาวชน
งานนี้ค่ะ
อ่าค่ะ
อีกเล่มหนึ่ง
ที่เขียนชีวิตตัวเองตอน
แล้วมีเรื่อง
ชื่อ
เด็ก
แปลด้วย
วรรณกรรมเยาวชนอีกเรื่องหนึ่ง ชื่อผีเสื้อป่าครับ
ผีเสื้อป่า
ๆค่ะ
ฮะแต่ไม่มีผมไม่มีแล้ว
ไม่ได้หยิบมาค่ะแล้วได้รางวัลด้วย
คือ รางวัลงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ค่ะ
ฮะครับ
นี่เดี๋ยวโชว์
อ๋ออันนี้เกียรติบัตรนะ
ฮะ
อัน
คะ
ครับผมครับ
นี้รางวัลอะไรคะ
อันนี้แหละครับผีเสื้อป่า
อ่ะเดี๋ยวซูมดูหน่อยค่ะ
ผีเสื้อป่าได้รับรางวัลจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ค่ะ สำหรับเด็กก่อนวัยรุ่นนะคะ
ครับ
พี่คะเวลาได้รางวัลแล้วเนี่ยจะขายดีขึ้นไหมคะ
คิดว่าน่าจะขายดีขึ้นนะ
เกี่ยวนะคะเกี่ยว
ได้พิมพ์หลายรอบไหมคะ
เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยได้พิมพ์2 หรือ 3 ครั้ง นะครับ
อืมค่ะแล้วอันนี้รางวัลอะไรคะ
ค่ะ แล้วยังมีรางวัลอีก
อันนี้เป็นรางวัลของสมาคมภาษาและหนังสือ เป็นรางวัลให้กับบทกวีประจำปี 2537 นะครับ
อืมเป็นบท
ค่ะ
เป็นบทกวี
กวี
อัน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็เป็นนามปากกาวรรณลักษณ์ปิยกมลนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้เป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ได้รางวัลคราว
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้เป็นบทกวี
ครับ
แสดงว่ามือเซียนจริงๆ
แล้วเขาหลายแนวมากเลยอ่ะ
นะคะ โอ้ค่ะ
ค่ะ
ใครเป็นคนปลูกฝังใครเป็น
เป็นเป็ด
อืม
คนปลูกฝังให้พี่รักการอ่านนะคะเห็นบอกว่าเป็นลูกชาวนาแท้ๆเนาะ
เนาะ ค่ะ
เป็นมาหลายปางชาติแล้วมั้ง
นี่เป็นบุญเก่าอีกเช่นกัน
นี่มันติดตัวมามันติดตัวมา
ใช่อย่างท่านอังคารกัลยาณพงศ์ท่านบอกว่าเป็นกวีมาแต่ชาติปางก่อนผมเชื่อนะ
เป็นบุญเก่า ค่ะ
อืมน่าเชื่อนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือผมเชื่อเลยแหละท่านเป็นกวีมาแต่ชาติปางก่อนผมก็บอกว่าผมคงเป็นกวีมา
ค่ะ แล้วท่านโกล้วงล่ะคะ
แต่ชาติปางก่อน
ท่านโกหลวง
<laughs> ท่านก็เช่นเดียวกัน
ผมคิดว่าค
ท่านก็เฉกเดียวกัน
งหลายปางเลยแหละผมอ่ะ
ท่านก็เฉกเช่นเดียวกันแม่หญิง
อาจจะน้อยกว่าท่านอังคารเพราะว่าบารมีของผมน่ะ ห่างจากท่านเยอะ
อืม
แต่
อืม
ก็หลายปางเหมือนกันแหละ
อืมค่ะ
อืมค่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรไหมคะที่ทำให้เราเนี่ยมาลุ่มหลงในการอ่านนะคะ อาจจะมีคนบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งในชีวิตที่ทำอ่าค่ะ
พื้นฐานสำคัญของนักเขียนคือการอ่านใช่ไหมคะพี่
คือ ตอนเป็นเด็กอะนะผม อยู่บ้านนอกอะ แล้วก็เด็กบ้านนอกอะ พ่อแม่บางหมู่บ้านเนี่ยหรือว่าแถวแถวบ้านผมเนี่ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเขาจะส่งเด็กไปอยู่ที่วัดเป็นเด็กวัด
ใช่
อืม
ผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเป็นเด็กวัด
ค่ะ
ค่ะ
พอเด็กวัดทีเนี้ย สิ่งที่เด็กวัดต้องทำก็คือว่า ต้องทำช่วยงานหลวงพ่อทุกอย่างแล้วทีนี้ก็เ
ต้องทำงานวัด นะ
อืม
วลาว่างก็ต้องเอาหนังสือพวกธรรมะอะไรนี่มา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าน มันก็เลยติดมา ทีเนี้ยพออ่านเรื่องพุทธประวัติแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ผมคงมาแต่ชาติปางก่อนเช่นเดียวกันแล้ว
<laughs> คือใช่เลยใช่
ชื่นชอบ
ทำให้เราใช่อ่ะสนใจแล้วทีเนี้ยมันก็เลยติดพันมาทำให้เราอ่านหนังสือ
ไหมคะชอบ
ตะลุยอ่านเลย
ไปเรื่อยๆ
ได้ทุกแนวเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
รวมทั้งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเขียนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ครับถ้าอ่านเนี่ยจะเขียนได้
โอ้โหนะคะ
อืมเดี๋ยวช่วงหน้า
ได้รู้เยอะแล้วนะแค่ช่วงแรกนี่เราได้เห็นเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ
นะ ค่ะช่วงแรกเนี่ยเราได้เห็นผลงานที่ผ่านมาของพี่โกศลอนุสิมแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกับพี่เขาต่อนะคะนอกจากเรื่องของงานแล้วนะคะที่สำคัญเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเขานะคะตกลงเขามีทั้งวรรณลักษณ์เขามีทั้งปิยกมลไหมนะคะ
หรือยัง
<laughs> หรือยังหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะที่ฝันไว้เดี๋ยวเรากลับมานะคะอีกสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Dum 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 Only the lonely, only the lonely.